สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนเมษายน 2566 นะครับในเดือนเมษายนเนี่ยก็ถือว่าเป็นเดือนที่มีความสำคัญมากนะครับสำหรับประเทศไทยก็คือมีวันสงกรานต์นะครับเรียกว่าเฉลิมฉลองวันปีใหม่ไทยในปีนี้จะมีการเฉลิมฉลองนะครับวันสงกรานต์คือวันที่ 14 เมษายนนะครับและวันเถลิงศกเปลี่ยนศักราชใหม่เป็นปีเถาะนะครับก็คือวันที่ 16 เมษายนนะครับจุลศักราชก็เป็น 1385 ด้วยนะครับและมีเหตุการณ์สำคัญพิเศษมากๆ 2 เหตุการณ์เลยนะครับ1ก็คือดาวพระอาทิตย์นะครับที่เรียกว่าเป็นต้นกำเนิดของชีวิตทุกชีวิตเลยนะครับจะมีการย้ายราศีในวันที่ 14 เมษายนเป็นวันสงกรานต์และมีคุณภาพนะครับเป็นถึงมหาอุดเลยนะครับในทางโหราศาสตร์เนี่ยมหาอุดเรียกว่าเป็นจุดที่ส่องสว่างที่สุดของดวงดาวเป็นจุดสูงสุดของดวงชะตานะครับโดยเฉพาะชาวลัคนาสิงห์เนี่ยดาวพระอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวนะครับโคจรมาเป็นมหาอุดด้วยฉะนั้นก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมากมายนะครับและเหตุการณ์ที่2ครับเป็นเหตุการณ์สำคัญพิเศษมากๆเนื่องจากดาวพฤหัสนะครับเป็นประธานสุภเคราะห์นะเป็นประธานเลยนะครับของความสุขความสมบูรณ์ต่างๆจะมีการย้ายราศีครั้งใหญ่ในรอบ 12 ปีนะครับดาวพฤหัสเนี่ยก็จะย้ายมากลุ่มลัคนาชาวเมษนะชาวราศีเมษเนี่ยดาวพฤหัสเป็นประธานสุภเคราะห์เนี่ยเวลาที่มากลุ่มลัคนาแล้วเนี่ยนะครับก็บางคนก็ได้ซื้อบ้านซื้อรถแต่งงานมีความสุขความบริบูรณ์สำเร็จสมปรารถนาเพราะเป็นดาวประธานสุภเคราะห์เข้ามานะครับกลุ่มลัคนาแต่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่อยากให้ชาวเมษเนี่ย คิดดีอย่างเดียวบวกอย่างเดียวเนื่องจากมีหลักการทางโหราศาสตร์นะครับที่เรียกว่าปัสสาวะชีโวคำว่าปัสสาวะชีโวเนี่ยครับในทางโหราศาสตร์จัดว่าเป็นเกณฑ์คลาดที่อันตรายนะคำว่าปัสสาวะคืออะไรก็คือราศีที่มีรูปเป็นสัตว์สี่เท้าก็มีเมษนะครับพฤษภและก็สิงห์สามลัคนาเนี้ยถ้ามีดาวพฤหัสเข้าไปกุมลัคนาเนี่ยถือว่าเข้าหลักเกณฑ์ที่เรียกว่าปัสสาวะชีโวถ้าใครนะครับในปีจรนั้นก็คือปี 2566 เนี้ย ดาวพฤหัสนะในดวงชะตาเป็นดาวเกี่ยวกับสุขภาพแล้วโคจรเป็นกาลกินีด้วย อันนี้ถือว่าอันตรายมากเลยแทนที่จะเป็นเรื่องดีอย่างเดียวคราวนี้อาจจะป่วยหนักติดเตียงได้เลยทีเดียวนะครับตรงนี้ฉะนั้นมีหลักเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ที่เราต้องทำความเข้าใจกันด้วยนะครับอาจารย์ก็ให้ความรู้ไปด้วยแล้วดาวพฤหัสนี้นะครับพอมาอยู่ ที่ลัคนาเมษเนี่ยถือว่าเป็นราศีทวารด้วยก็จะเกิดเกณฑ์พิเศษขึ้นมาอีกนะครับร่วมกับดาวพระอาทิตย์นะฉะนั้นหลังจากวันที่14เมษายนเป็นต้นไปนะครับนับไปประมาณ30วันเนี่ยก็จะเกิดเกณฑ์พิเศษที่เรียกว่าจันทรุสุริยาขึ้นมานะครับตรงนี้ก็จะมีคนที่มีบุญญาธิการมีบุญวาสนานะมาเกิดบนโลกมนุษย์ฉะนั้นถ้าใครที่มีลูกจะคลอดในช่วงเวลานี้นะก็สามารถมาดูฤกษ์ได้นะครับว่าวันไหนเป็นจันทรุสุริยาฤกษ์เกิดผ่าคลอดออกมาซึ่งอาจารย์ก็ทำคลิปเอาไว้ให้แล้วนะครับใครที่สนใจก็ไปดูคลิปหรือติดต่อมาที่ LINE @OpenDow ได้เลยนะครับส่วนใครที่กังวลว่าเอ๊ะเราไปเข้าหลักเกณฑ์คลาดที่อันตรายไหมโดยเฉพาะชาวลัคนาเมษเนี่ยนะครับท่านก็ติดต่อ LINE @OpenDow นะครับมาเช็คตรวจดวงชะตาประจำปีมาเช็คดวงของตัวเองนะครับว่าปีจรปีนี้ดาวพฤหัสแทนที่ว่าจะดีเนี่ยเป็นอะไรกันแน่เพราะดาวพฤหัสเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วยนะมีความพิเศษมากเลยแล้วเกณฑ์จันทรุสุริยาเนี่ย3 ปีนะครับจะเกิดขึ้นครั้งหนึ่งนะตรงนี้ก็ต้องมาเช็คกันในรายละเอียดว่าเอ๊ะของเราออกมาแล้วจะดีหรือไม่ดีกันแน่ออกมาแล้วมันจะเสียไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้ก็ต้องมาเช็คกันนะครับตรวจสุขภาพดวงประจำปีนะใครยังไม่ได้ตรวจว่าพอเป็นปีเถาะแล้วชีวิตจะดีขนาดไหนก็ต้องมาตรวจกันเนื่องจากว่าดาวใหญ่ก็ย้ายกันครบแล้วนะครับตั้งแต่ดาวพระเสาร์เนี่ยย้ายวันที่1มีนานะดาวมฤตยูย้ายวันที่8มีนาคราวนี้ก็เหลือดาวพฤหัสนะครับย้ายวันที่19เมษายนนี้นะครับฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องตรวจสอบกันให้ดีนะครับแล้วคนที่จะ เข้าหลักเกณฑ์ต่อไปก็คือ พฤษภนะปีหน้านะต้องเป็นปี67เนี่ย พฤษภจะโดน2เด้งเลยนะมีเกณฑ์ปัสสาวะชีโวแล้วก็มีดาวมฤตยูกุมลัคนาอยู่ด้วยเพราะดาวมฤตยูนี้ถือว่าเป็นดาวบาปเคราะห์ถือว่าเป็นดาวที่เป็นภัยอาเพศนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งความตายฉะนั้นถ้าเราเช็คกันล่วงหน้ารู้ล่วงหน้าวางแผนก่อนล่วงหน้านะครับโดยเฉพาะชาวพฤษภก็วางแผนล่วงหน้านะ ปี 2566 ดาวหลัก 4 ดวงที่เป็นภาพรวมของชีวิตทุกลัคนาจะมีการย้ายราศีใหญ่ในทางโหราศาสตร์ทั้งดาวมฤตยูดาวราหูดาวเสาร์ดาวพฤหัสพร้อมเกิดเกณฑ์คาดที่อันตรายดวงคุณจะเป็นอย่างไรตรวจวิเคราะห์โฉลกมงคลเสริมดวงชะตาแก้ไขสิ่งที่ติดขัดขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรเพื่อให้ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตรวจสุขภาพดวงประจำปีแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม สนใจติดต่อ Line @OpenDow หรือโทรมาที่ 336 6390 และในเดือนเมษายนเนี่ยนะครับอาจารย์ก็มีจัดโครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะนะครับอาจารย์จะเปิดคอร์สสอนหลักสูตรสมาธิปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานสมถกรรมฐานนะครับจะสอนกันในวันที่ 6 7 8 9 เมษายนนี้นะครับที่วัดพุ่มบำเพ็ญธรรมอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับใครที่สนใจอยากไปปฏิบัตินะอาจารย์จะถ่ายทอดวิชานะครับที่อาจารย์ได้ร่ำเรียนมาจากหลวงปู่พระครูโรคอุดรนะก็จะถ่ายทอดในแนวทางของท่านนะครับให้ทุกคนได้ฝึกฝนในแนวทางที่ถูกต้องกันนะครับเพื่ออย่างน้อยก็แก้ทุกข์ตัวเองแก้กรรมตัวเองนะใครสนใจก็ติดต่อที่ Line @OpenDown หรือโทรมาที่ 086 336 6390 นะครับรับจำนวนจำกัดนะครับ ลัคนาเมถุนเมษายน 2566 นะครับชาวลัคนาเมถุนเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวพระพุธนะครับเรียกว่าตั้งแต่ต้นเดือนดาวพระพุธก็ยังเดินดีมีกำลังอยู่นะครับแต่กลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ยครับดาวพระพุธคือดาวประจำตัวเนี่ยนะครับเรียกว่าจะมีการเดินถอยหลังนะครับถอยหลังจนข้ามราศีไปเลยฉะนั้นชาวลัคนาเมถุนเนี่ยหลังกลางเดือนเป็นต้นไปจะทำอะไรต้องรอบคอบนะอย่าเพิ่งรีบโตอย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนแปลงนะครับต้องทำฐานให้แน่นก่อนแล้วทำอะไรต้องมีความรอบคอบมากๆนะครับแล้ววันที่14 เมษายนเนี่ยครับมีดาวพระอาทิตย์นะครับมีการย้ายราศีมาเป็นมหาอุดนะอยู่ในเรือนลาภะแล้ววันที่19ก็มีดาวพฤหัสเข้ามาอีกเป็นราชาโชคอีกนะครับฉะนั้นมันจะมีโอกาสใหม่ๆสิ่งดีๆเกิดขึ้นในดวงชะตานะจะมีหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจามีผู้สนับสนุนบางคนได้เดินทางไกลเดินทางต่างประเทศเกิดการเริ่มต้นเกิดการตัดสินใจนะครับแต่อย่างที่อาจารย์บอกเอาไว้คือพอดาวประจำตัวพักองศาเดินถอยหลังตั้งแต่ช่วง 15 เมษายนเป็นต้นไปเนี่ยจะทำอะไรต้องรอบคอบนะมันจะมีโอกาสมีสิ่งดีๆเข้ามามีคนเข้ามามีคนพูดคุยรู้จักมากมายแต่ต้องระมัดระวังและรอบคอบนะครับแค่นั้นเองก็จะเกิดผลดีกับดวงชะตานะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับ การเงินในเดือนนี้ถือว่ามีความโดดเด่นนะโดยเฉพาะเลยนะครับโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภนะฉะนั้นใครที่เป็นสายเสี่ยงโชคนะท่านมีโอกาสเสี่ยงโชคสำเร็จสมปรารถนาได้ตลอดทั้งเดือนเงินไม่ขาดมือในเดือนนี้นะใครต้องการไปทวงหนี้ก็ทวงสำเร็จใครต้องการไปกู้ก็กู้สำเร็จนะใครรอคอยผลตอบแทนอยู่นะก็มีโอกาสสำเร็จสมปรารถนาใครต้องการหาลูกค้าใหม่นะก็สามารถสำเร็จสมปรารถนาหรือใครเป็นพนักงานประจำจะขอเก็บมัดจำโทรไปพี่มัดจำให้ก่อนได้ไหมสำเร็จสมปรารถนาอีกนะครับเรียกว่าในเดือนนี้เนี่ยดาวการเงินนะครับโดดเด่นแล้วก็มีดาวอื่นๆมาสนับสนุนนะความสำเร็จได้การเงินมากมายทีเดียวนะครับ เรื่องของการลงทุนเนี่ยนะครับ การลงทุนในเดือนนี้นะ สามารถทำได้ทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะครับเนื่องจากอิทธิพลของดาวพฤหัสและดาวพระอาทิตย์นะครับที่โคจรย้ายมาเจอกันนะโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่19เมษายนเป็นต้นไปเนี่ยจะส่งผลดีเรื่องการลงทุนนะครับเพราะดาวพฤหัสเนี่ยโคจรมาเป็นราชาโชคให้ด้วยนะใครจะลงทุนในหุ้นเนี่ยนะครับก็ให้เน้นเลยเลือกลงทุนธุรกิจนะครับในกลุ่มการแพทย์อุปกรณ์การแพทย์เทคโนโลยีการแพทย์นะครับรวมไปถึงธุรกิจอสังหาริมทรัพย์พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ธุรกิจพลังงานพวกนี้จะทำกำไรได้ดีทีเดียวนะครับใครอยากลงทุนออมเงินในคริปโตเคอเรนซีนะครับก็ให้เน้น สกุลเงินในฝั่งตะวันตกนะครับที่มีชื่อเสียงสามารถเลือกลงทุนได้ทั้งแบบระยะสั้นและระยะยาวเลยทีเดียวนะครับส่วนใครที่จะทำสินค้าตัวเองออกสินค้าตัวเองหรือจะไปซื้อธุรกิจแฟรนไชส์นะครับในเดือนนี้การเริ่มต้นเนี่ยอยากให้เริ่มต้นด้วยสินค้าสุขภาพนะครับเป็นสินค้าที่เกี่ยวข้องกับบุคลิกภาพนะหรืออุปกรณ์เฉพาะบุคคลพวกนี้จะทำกำไรได้ดีหรือใครจะข้ามสายไปเลยไปทำธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ตรงนี้ก็ถือว่า ดีและโดดเด่นทีเดียวนะครับ
ตามหลักเทวกำเนิด บุคคลผู้ใดจุติเกิดบนโลกมนุษย์ จะมีเทวดานพเคราะห์เข้าครองเรือนเกิด ซึ่งเราเรียกว่าเทวดาประจำตัว เข้าเสวยอายุ และจะเริ่มดูแลเราตามกำลังวันของเทวดานพเคราะห์แต่ละองค์ และเมื่อดำเนินชีวิตไป ในแต่ละปีอายุที่เพิ่มขึ้น ก็จะมีเทวดานพเคราะห์ที่เข้าแทรกหมุนเวียนเปลี่ยนไปถึง8องค์ ดังนี้ เทวดาพระอาทิตย์ เทวดาพระจันทร์ เทวดาพระอังคาร เทวดาพระพุธ เทวดาพระฤหัส เทวดาพระศุกร์ เทวดาพระเสาร์ เทวดาพระราหู โดยในบางปี เทวดานพเคราะห์แทรกให้คุณมาก ก็จะสำเร็จสมปรารถนาโดดเด่น และในบางปี เทวดานพเคราะห์ที่เข้าแทรกก็ให้โทษทำให้เกิดปัญหาทุกข์ระทมแสนสาหัส ตามหลักวิชาโบราณ การแก้เคล็ดดวงชะตา ตามปีอายุจร มักเริ่มทำกันเมื่อเถลิงศก เปลี่ยนศักราชใหม่ในแต่ละปี จะเป็นการเสริมกำลังเทวดานพเคราะห์ที่ให้คุณ และลดกำลังเทวดานพเคราะห์ที่ให้โทษ โดยการผูกดวงวิเคราะห์เทวดานพเคราะห์ที่ให้คุณและให้โทษ พร้อมวิธีและพิธีแก้เคล็ด แก้ไขเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี หากดีก็ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ตามดวงชะตากำเนิดของแต่ละบุคคล สนใจแก้เคล็ดดวงชะตาตามปีอายุจร ติดต่อได้ที่ Line @OpenDao หรือที่เบอร์ 086 336 6390
ในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับการงานก็มีความโดดเด่นมากๆเลยนะครับเนื่องจากดาวเจ้าเรือนการงานก็คือดาวพฤหัสนะครับดาวพฤหัสเนี่ยจะมีการย้ายราศีและได้ตำแหน่งคุณภาพเป็นราชาโชคนะครับอยู่ในเรือนลาภะด้วยนะครับและจะอยู่ตรงนี้ไป1ปีเต็มเลยนะครับฉะนั้นกัมมะเป็นลาภะนั่นหมายถึงว่าจะเกิดความสำเร็จในงานเกิดการขับเคลื่อนในงานนะครับจะเกิดสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆนะใครเป็นเจ้าของกิจการนะครับก็ให้รีบคิดสินค้าใหม่วิธีการใหม่ช่องทางใหม่ๆเดินหน้าได้เต็มกำลังเพราะดาวพฤหัสจะส่งผลอย่างนี้ไป1ปีเต็มเลยนะครับแล้วก็จะมีหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจาเข้ามาเวลาเราออกสินค้าใหม่บางคนอาจจะกังวลจะมีคนซื้อไหมแต่ในลักษณะนี้ของชาวเมถุนนะถ้าออกสินค้าใหม่นะเรียกว่าไม่พอขายเลยทีเดียวนะครับเรียกว่ามีคนมาแย่งกันซื้อไม่พอขายเลยนะจะมีบริวารสนับสนุนมีมิตรมาเกื้อกูลนะสนับสนุนให้การงานของเราเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับเรียกว่าโดดเด่นทีเดียวนะแล้ววันที่14 เมษายนเป็นต้นไปด้วยจะมีดาวพระอาทิตย์นะครับโคจรมาเป็นมหาอุดมาร่วมเป็นคู่มิตรกับดาวพฤหัสอีกนะครับฉะนั้นการติดต่อสื่อสารการเจรจาการเซ็นสัญญาจะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่14 เมษายนเป็นต้นไปนะครับและเป็นไปในทิศทางที่สำเร็จสมปรารถนาด้วยดีด้วยนะครับ ความรักนะครับ คนที่มีคู่รักอยู่แล้วเนี่ยครับก็รักใคร่หวานชื่นกันดีมีโอกาสทำอะไรร่วมกันเดินทางร่วมกันนะครับไปทำบุญร่วมกันนะครับทำอะไรที่มีกิจกรรมร่วมกันจะทำให้เสริมความรักของเราเนี่ยนะครับให้โดดเด่นขึ้นไปอีกนะครับส่วนคนไม่มีคู่เดือนนี้ระวังเราจะไปพบเจอดูใจคนที่มีเจ้าของแล้วนะก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจอะไรก็ให้รอเวลาไปก่อนค่อยๆดูกันไปนะครับอย่าไปออกตัวแรงนะครับ เรื่องสุขภาพนะครับ ให้ชาวลัคนาเมถุนนะครับเดือนนี้ระมัดระวังปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับระบบฮอร์โมนในร่างกายนะกินอาหารให้เพียงพอพักผ่อนให้เพียงพอนะครับเพื่อไม่ให้ฮอร์โมนมันปั่นป่วนนะครับระบบของเหลวในร่างกายอีกก็ระมัดระวังกันเอาไว้นะครับ ปรับดวงเสริมชะตานะครับ ให้ชาวลัคนาเมถุนเนี่ยนะครับไปถวายน้ำดื่มน้ำกินน้ำใช้อย่างนี้นะครับแล้วก็น้อมจิตอุทิศบุญแบบ358นะครับใครที่ทำไม่เป็นเนี่ยอาจารย์ก็มีคลิปอยู่แล้วนะครับในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมไปกดที่ playlist นะครับแล้วก็เลือกธรรมะธรรมนิมิตไปดู EP ที่8นะครับไปฝึกทำกันในแต่ละวันทำให้จิตใจเนี่ยมันผ่องใสและอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรที่ถูกต้องนะครับเลขมงคลนะครับเตรียมไว้ให้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนนะครับใครจะนำไปเป็นวันสัมภาษณ์งานไปวันเซ็นสัญญาได้หมดหรือใครจะนำไปเสี่ยงโชคก็ได้ก็นำไปดูร่วมกับรายการเสี่ยงโชคที่อาจารย์เตรียมไว้ให้นะครับในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะเนี่ยนะครับก็เข้าไปที่ช่อง YouTube กดที่ playlist นะครับแล้วก็ไปดูหมวดโชคนะครับจะมีรายการวิเคราะห์ดวงดาวรายการโชคใหญ่เงินทับตัวรายการวงล้อเสี่ยงทายนะครับไป mix and match กันให้ดีนะครับเพราะว่ารายการเกี่ยวกับโชคลาภนี้สร้างคนที่ดูให้รวยกันมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็ไปดูแล้ว mix and match กัน เลขมงคลนะครับ 51978 และส่วนใครที่อยากได้ปฏิทินฤกษ์มงคลนะครับอาจารย์เตรียมไว้ให้ตั้งแต่เดือนธันวาปี65แล้วนะครับใครที่อยากรับก็เข้าไปในกลุ่มคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะจะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับเพราะว่าในปฏิทินฤกษ์มงคลนี้จะมีเลขมงคลเอาไว้อีกโอ้โหมีหลายคนนะครับนำไปเสี่ยงโชคนะถูกตรงๆกันมาหลายคนแล้วก็ถามกันมาเยอะมากก็อาจารย์ใส่ไว้ในโน้ตของกลุ่มคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะนะครับดูที่ใต้คลิปนี้มีลิงก์อยู่นะครับเข้าไปแล้วก็ไปดูที่โน้ตได้เลยนะครับ
มหายันจักรวาลเทพนพเคราะห์ประทานพร บูชาองค์มหาเทพเทวดาทั่วจักรวาล เหล่าเทพเทวดาคอยอนุเคราะห์ คิดการสิ่งใดเทวดาส่งเสริมช่วยเหลือให้สมดังปรารถนาทุกประการ บัณฑิตชาติใดบูชาและอุทิศทักษิณาแก่เหล่าเทพเทวดา เทพเทวดาเหล่านั้นย่อมบูชาตอบ ย่อมอนุเคราะห์บัณฑิตชาตินั้น ดุจมารดาอนุเคราะห์บุตรผู้เกิดแต่อก เมื่อเทพเทวดาอนุเคราะห์แล้ว ย่อมพบเห็นแต่ความสุขความเจริญทุกเมื่อ สนใจบูชามหายันจักรวาลเทพนพเคราะห์ประทานพร ติดต่อได้ที่ Line @OpenDown หรือที่เบอร์ 086 336 6390